สวัสดีค่ะ ฝนตกๆนะคะ มาทานมาม่ากันค่ะ มาม่าอ่าใส่ลูกชิ้น แล้วก็หมูยอ ชะอมค่ะ ฝนตกๆ ออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องซื้อของตุนไว้ค่ะ เพราะออกไปแล้วมันเปียกเลยขี้เกียจออก ตุนไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ มาม่าปลากระป๋องอะไรแบบนี้ค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ มันอะไรที่ ง่ายมากๆค่ะ ง่ายมากๆ อร่อยรวดเร็วทันใจ มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รสชาติหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไก่ต้มลูกนึงอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ให้เขาได้อยู่ท้องมาเลยทั้งวัน อร่อยค่ะ อร่อย มาม่าเขาก็รสชาติเขาอร่อยอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยแบบว่า อร่อย ใส่ชะอมไปด้วยยิ่งอร่อยเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากเพราะหิวด้วยเปล่าไม่รู้นะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ รสชาติก็ตามใจชอบเลยค่ะ มาปรุงข้างนอกด้วย เผ็ดหวานเปรี้ยวนำ อร่อยค่ะ อร่อย หมูยอ ฝนตกๆนึกอะไรไม่ออกก็ต้องเนี่ยค่ะ มาม่า หมูต้ม อร่อยนะคะ ในวันหยุดนี้เนี่ยไม่อยากออกไปข้างนอกเลย เพราะว่าฝนมันตกอะไรด้วย ระนองฝนจะตก ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแล้วค่ะ ฝนจะตกเยอะ มัน เดี๋ยวฝนตก ห้านาที สิบนาที แล้วก็แดดออกสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็มีลม แล้วก็มีฝน อย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบว่า ตกเตกตกเตกทั้งวันนะคะ นี่คือฝนฟ้าระนองนะคะ ว่าเขาไม่ได้นะคะหน้าฝน
สนับสนุนโดยสบู่เบนเนต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสเกิน
หน้าฝนเนาะไม่ใช่หน้าเรา
เห็นได้
<laughs>
หนึ่งแปดปีซ้อน นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ระบุกรณีหุ้นไอทีวีโดยบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสานจากกกตให้เข้าชี้แจงแต่ชี้ว่าแม้คำร้องถือหุ้นสื่อจะคล้ายกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แต่เชื่อว่าจะไม่จบเหมือนนายธนาธร
ชะอมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ
ตำรวจเข้าจับกุมเจ้าของร้านที่นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาจำหน่ายสามรายในวัดถ้ำกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษโดยปรับคนละสามพันบาทรวมทั้งได้กำชับให้เน้นย้ำห้ามกระทำผิดในลักษณะนี้อีก
สำหรับวันนี้คลิป ต้มยำมาม่า แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ